สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลทุกคนนะครับผมพบกับผม Moo AFC Arsenal นะครับ โอ้ไม่ได้เจอนะครับท่านผู้ชมก็ติดภารกิจไม่ได้ทำเลยขนาดช่องหลักผมยังไม่ได้ค่อยอัพคลิปเลยนะครับ คิดถึงทุกคนมากนะผมนะไม่ได้อัพคลิปก็ติดตามสถานการณ์ของทีมเราอยู่เป็นประจำนะผมนะอัพ ดูข่าวดูอะไรประจำนะผมนะหาข้อมูลอยู่ประจำแต่ไม่ได้อัพคลิปไม่ได้ทำคลิปให้เลยเพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับผมนะครับทำงานดึกอะไรต่างๆโหเยอะแยะ นะไม่มีเวลาลงคลิปเลยหลังจากนี้น่าจะว่างแล้วนะเดี๋ยวผมจะทยอยถ้ามีข่าวทีมช่วงนี้มีข่าวรัวๆเลยผมก็ไม่ได้อัพนะครับทีนี้ก็หยิบประเด็น หยิบข่าวของทอสซามาพูดกันใน ส่วนของวันนี้แล้วกันนะผมนะก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะผมนะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามช่องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเดี๋ยวจะได้อัพคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมัน ก็ที่ทุกคนได้ยินอยู่เป็นประจำแล้วเนาะทางด้านของ คามาวิงก้าบางเอยทางด้านของ กองกลางที่อาร์เซนอลสนใจนะที่ว่าดิคันไลท์เนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับมาดูทางด้านของ เลอันโดทอสซาหน่อยนะผมนะที่ย้ายมา ร่วมทีมเราเนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับโดยนะครับทอสซาเนี่ย จะสวมหมายเลข19เนาะก็คือ แทนหมายเลขของทางด้านเปเป้นะครับผมนะที่ไปยืมออกไปยืมตัวอยู่นะครับ ก็คงแน่นอนนะครับชัดเจนแล้วเปเป้นะครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมของ มิเกลเตต้าเนาะก็เลย น่าจะเหมือนกับดีลของทางไม่ใช่ดีลสิ น่าจะเหมือนกรณีของลูคัสตอเรล่าแหละนะที่ มาร์ติเนลลี่เอาหมายเลข11ไปนะครับผมนะ ก็ทอตซาเนี่ยเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วนะครับ กับ ไบรตันนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยถ้ามาอยู่กับทีมเรานะครับก็คือเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วนะครับผม สำหรับทอตซายิงไป7ประตูนะครับ ในฤดูกาลนี้นะหลังจากเล่นไป16เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะ ยิงแฮตทริกนะครับใส่ลิเวอร์พูลด้วยนะครับเมื่อเดือนตุลานะครับทอตซาแล้วก็ทอตซาเนี่ย ยิงประตูที่100ให้ตัวเองนะครับระดับสโมสรในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ โอเคมาดูบทสัมภาษณ์เอาแบบย่อๆแล้วกันนะครับผมก็คงไม่ได้อ่านยาวเพราะบทสัมภาษณ์ยาวมากนะครับผมนะ อ่ะบทสัมภาษณ์ของเลอันโดทอตซานะผมนะ ผมตื่นเต้นมากที่ได้เริ่มต้นแน่นอนว่านี่คือสโมสรใหญ่นะครับ ผมพร้อมแสดงให้แฟนๆเห็นว่าผมทำได้นะครับทุกคนเห็นว่าพวก เขาทำได้ดีแค่ไหน ผมมาที่นี่เพื่อช่วยให้พวกเขาบรรลุฝัน รวมถึงตัวผมด้วย ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้วหมายถึงว่าทำให้พวกเขาบรรลุฝันก็คือว่าในการที่จะเต็งคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลนะครับผมนะ โอเค เลโดทอสซาพูดคุยกับอาร์เตต้าและเอดูนะครับไม่เฉพาะเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของฉันนะครับ แต่พวกเขา บอกฉันว่าพวกเขาชอบฉันจริงๆในฐานะผู้เล่น ฉันเหมาะกับระบบนี้จริงๆ และพวกเขาต้องการเล่นอย่างไร พวกเขารอคอยที่จะร่วมงานกับฉันและในทางกลับกันฉัน ก็สำหรับฉันด้วยนะครับเขาอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มต้น นะครับเล่นให้กับอาร์เซนอลของเรานะครับ โอเค ผมได้รับคำถามบ่อยมากนะครับในตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับคือว่าเขาเล่นในตำแหน่งไหนที่ลงตัวและดีที่สุดและเขาชื่นชอบมากที่สุดนะครับ มันขึ้นอยู่กับเวลาและแท็กติกเป็นอย่างไรสำหรับเกมนั้น ฉันชอบที่จะอยู่หลังกองหน้า หมายถึง กองหน้าตัวหลอกนะครับ และปีกฉันสามารถใช้ประโยชน์จากตัวฉันเองได้ ฉันสบายในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ขึ้นอยู่กับระบบนะครับ นั่นหมายความว่าขึ้นอยู่กับระบบ ขึ้นอยู่กับโค้ชนะครับขึ้นอยู่กับมิเกลเตต้าว่าจะเลือกใช้งานเขาแบบไหนไม่ว่าจะเป็น ริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะผมนะเล่นได้หมดเลยจนไปถึงกองหน้าเลยที่ เขาเล่นให้กับไบรตันที่เราเจอไบรตันเราก็เห็นศักยภาพเห็นฝีมือของเขาดีนะครับทอตซาเป็นยังไงอันตรายแค่ไหนแล้วก็มีความหลากหลายแค่ไหนนะครับทีมเรามันต้อง แบบนี้นะครับหาผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลายยกตัวอย่างเช่นเบนไวท์ที่ย้ายมาจากไบรตันเห็นไหมครับ ทั้งเซนแบ็กฝั่งขวาแล้วก็ แบ็กขวาครับเล่นได้ดีเลยเห็นไหมก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับสำหรับเบนไวท์ที่ปรับตัวเล่นได้หลากหลายเห็นไหม เรียกอะไร แล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้เห็นไหมครับแบ็กซ้ายหุบเข้าเล่นตรงกลางได้จ่ายบอลอะไรเนี่ยมันต้องมีแบบผู้เล่นที่หลากหลายแบบนี้ทีมเรานะครับมันถึงจะ ทดแทนกันได้นะครับ อย่างเช่นมาร์ติเนลลี่เล่นกองหน้าได้อะไรประมาณนี้นะครับข่าวต่อไปนะผมนะอาร์เซนอลนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญายืมตัวกับเอดูอาร์โด คามาวิงกานะครับของ เรอัลมาดริดเข้ามาร่วมทีมนะครับผมนะ กันเนอร์ได้เซ็นสัญญากับเลอันโด ทรอสซาปีกซ้ายของไบรตันไปแล้วในช่วงตลาด นะครับเดือนมกรา และใกล้ที่จะคว้านะครับ จาคุบคิวิออเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายจากสเปเซียนะครับเจ้าของสโมสรพร้อมสนับสนุนมิเกลเตต้านะครับสำหรับตลาดนักเตะ สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้นะครับขณะที่ พวกเขาเนี่ย อาร์เซนอลนะหวังที่จะคว้าแชมป์ลีกด้วยนะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2004 ไม่ใช่แล้วก็ไม่ชัดเจนว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะอนุมัติให้ย้ายทีมแบบยืมตัวหรือไม่นะครับสำหรับ เอดูอาร์โด คามาวิงกานะครับผมนะ ก็มีภาพ ของเขานะครับผมในห้องของเขาใช่ไหมที่นั่งเล่นเกมมือถือจอยอยู่แล้วก็มีโปสเตอร์ของอาร์เซนอลอยู่วางอยู่ไอ้แขวนอยู่ข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับผมนะข่าวต่อไป CBS Sport นะครับรายงานว่านะครับเดี๋ยวเกี่ยวกับดิแคน ไรซ์นะครับ การก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของตารางพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลอย่างน่าทึ่งนะครับทำให้พวกเขาได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก ในประเทศอังกฤษและประเทศอื่นๆนะครับผม นะภายในจำนวนที่เพิ่มขึ้นนั้น พวกเขาสามารถ นับคนที่น่าสนใจโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นคือดิแคน ไรซ์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมที่มิเกล อาร์เตต้าสนใจนะครับผมนะแล้วก็อยากจะได้ดาวเตะอังกฤษเนี่ยมาเป็นกำลังหลักในทีมนะครับ แหล่งข่าวกล่าวว่านะครับไลท์นะครับดีแคน ไรซ์นะครับพูดถึงอาร์เซนอลเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมในแง่ที่เร่าร้อนโดย กล่าวว่าตัวเอง ตกตะลึงกับความก้าวหน้าของทีม ทางลอนดอน ที่จริงแล้วความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับเดอะกันเนอร์นั้นมีมากมายนะครับ คาดว่าความคิดเห็นในที่สาธารณะโดยเขาระบุว่า เขาเป็นทีมชั้นนำ พวกเขาเป็นทีมชั้นนำซึ่ง คุณคงเห็นว่าเขามีโค้ช ดี อย่างไม่น่าเชื่อหมายถึงมิเกล อาร์เตต้านะครับผมนะหลังจากเวสต์แฮมแพ้ 3-1 ที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวัน Boxing Day นะครับ ก็คือ เราเล่นได้ดีเลยเกมเจอเวสต์แฮมนะครับผมนะ แวดวงของดิแคน ไรซ์กำลังวางแผนที่จะย้ายออกจากเวสต์แฮมนะครับซึ่งกำลังต่อสู้กับการหนีตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกนะครับหากพวกเขาหลุดจากลีกสูงสุดขุนค้อนจะพบว่า เป็นการยากที่จะต้านทานของการขายแบบน็อกดาวน์นะครับอาร์เซนอลมั่นใจว่าพวกเขา นะสามารถหาคนที่ทำหน้าที่เป็นคู่แข่งโดยตรงและเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งระยะยาวของโทมัส ปาเตและกาเนต ชาก้า ซึ่งทั้งคู่ จะอายุ 30 ปีเมื่อฤดูกาลใหม่เริ่มต้นขึ้น พวกเขาจะไม่โดดเดี่ยวในการไล่ล่าตัวดิแคน ไรซ์ซึ่งมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและ ติดตามเขามาสักระยะ แม้ว่าคาเซมิโร่จะถูกมองว่าเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ หมายถึงว่าเป็นกองกลางตัวรับ กำลังหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามนะครับผมนะเชลซียังเป็นที่ชื่นชอบในระยะยาวของ นักเตะรายนี้ด้วย เพราะว่าเคยเป็นอยู่อะคาเดมี่ของเชลซีด้วยนะครับผมนะและที่แน่นอนนะผมนะเดคแคน ไรซ์ 100%ผมต้องการเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเขากล่าวในธันวาคม ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับผมพูดแบบนั้นผมเล่นได้อย่างดีต่อเนื่องสำหรับสโมสรของผม และผมรู้สึกว่าผมต้องการผลักดันต่อไปจริงๆผมเห็นเพื่อนๆของผมที่เล่นที่แชมเปี้ยนส์ลีกและสำหรับถ้วยรางวัลใหญ่นะผมนะซึ่งนักเตะทุกคนนะครับ ต้องการที่จะ ขึ้นไปเล่นในถ้วย ยุโรปทุกคนอยู่แล้วนะผมนะซึ่งดีแคน ไรซ์เนี่ยเราที่แรกเราไม่ได้สนใจดีแคน ไรซ์เลยนะเพราะว่ามีทั้งเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเนี้ย ต่างนะครับผมนะมีงบที่สูงนะครับ แต่เราก็มีงบเหมือนกันแต่เราเวลาซื้อนักเตะเนี่ยจะไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีเหตุผลใช่ไหมเราต้องมีเหตุผลและราคานักเตะต้องไม่โอเวอร์เกินไปนะครับเรามี เขาเรียกว่าอะไรนะสโมสรของเราหรือว่าเอดูกัสปาเนี่ย ที่จะซื้อนักเตะต้องหาดูนักเตะที่ฝีเท้าดี ผมจะไม่พูดว่าฝีเท้าดีสิ เขาเรียกว่าอะไรตอบโจทย์กับสโมสรมากกว่าตอบโจทย์กับอาร์เตต้ามากกว่าที่เอามาแล้วอาร์เตต้าใช้ได้มากกว่านะครับผมนะ อันนี้รายงานไปแล้วดิแคนไลท์ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่น่าอันนี้เท่าไหร่ยังไม่น่า มันเป็นข่าวลอยๆเนาะ ปืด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  ไปดูนี่เลย เดี๋ยวผมเช็คข่าวใน Twitter อีกหน่อยนะมันมีแต่บทสัมภาษณ์ของทอตซานะครับผมนะมีแต่บทสัมภาษณ์ของทอตซาทั้งนั้นเลย นะครับ ที่หลักๆนะยังไม่มีข่าวอะไรออกมาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวอื่นที่เราสนใจเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนว่าแต่ว่ากองหลังของ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่ครับกองหลัง จา คุบคิวิออเนี่ยก็คืออันนี้ชัดเจนแล้วนะ ตกลงค่าตัวแล้วฟาบริซิโอโรมาโนรายงานนะครับผมนะอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับจาคุบคิวออเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวที่มากกว่า 20 ล้านปอนด์พร้อมส่วนเสริมและมีการเซ็นสัญญากับสเปเซีย โดย ผู้เล่นตกลงสัญญา 5 ปีจะเข้ารับการตรวจร่างกายอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้านะครับมันเป็นข้อตกลงที่ต้องทำ นะครับนี่คือฟาบริซิโอโรมาโนรายงานนะครับ ข่าวต่อไปนะครับผมอาร์เซนอล ใช้ประโยชน์จากความไม่แน่นอนของเรอัลมาดริดและปิดดีลคว้าตัว อีวาน เฟสเนดาแบ็คขวาของเรอัลบายาโดลิดได้แล้วมิเกล อาร์เตต้าโน้มน้าวผู้เล่นให้เข้าร่วมเป็นการส่วนตัวเขาจะบินไปที่ลอนดอนอีกไม่กี่วันข้างหน้านะผมนะ ข่าวต่อไปนะครับ ก็ ข่าวเมื่อกี้เนี่ยที่ผมอ่านก็ฟังไว้ก่อนนะ มีอะไรขึ้นมาเดี๋ยวผมรายงานให้เลยนะครับ เซดริก ซัวเรสนะครับเซดริก ซัวเรสแบ็คขวาของเรานะครับผมเซดริก ซัวเรสเหลือ อีกเพียงแค่ก้าวเดียวจะเข้าร่วมกับทีมฟูลแลมหลังจากตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วตอนนี้อาร์เซนอลต้องการที่จะส่งข้อความไปยัง เรอัล บายาโดลิดเพื่อ นะครับสำหรับอีวาน เฟรสเนดาก่อน สัปดาห์หน้าในข้อตกลงที่จะ เห็นเข้าร่วมสโมสรในฤดูกาลนี้หมายถึงว่า ก่อนที่จะตกลงย้ายเข้ามาที่อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลกำลังเจรจานะครับ ก็คือเซดริกสงสารแกนะไอ้เซดริกโซเลสนะเพราะว่า สมมติทีมเราได้แชมป์เงี้ย โซเลสก็อยากแบบมีแต่เขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นนะสมมติว่าอาร์เซนอลได้แชมป์ไม่รู้เขาจะได้เหรียญพรีเมียร์ลีกหรือไม่เหรียญพรีเมียร์ลีกนี่ก็คือนักเตะต้องเล่นกี่เกมลงไปขึ้นไปนะ5เกมไหมนะครับก็จะได้เหรียญพรีเมียร์ลีกอันนี้โอ้โหมโนไปแล้วมโนถึงแชมป์แล้ว <laughs> แต่ก็ ฤดูกาลนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะอาร์เซนอลนะขอให้ ผมก็หวังว่าต้องได้แชมป์นะเพราะว่าตอนนี้เส้นทางมันมาดีและมาเยี่ยมก็คือการเล่นของเรา passion ของเรามันชัดเจนแผนการเล่นที่ชัดเจนนะผมนะ ในวันนั้นที่ แพ้แมนยูไนเต็ดในบ้านแมนยูไนเต็ดนะ 3-1 ก็คือโมเมนตัมมันเปลี่ยนเกมนั้นผมก็อยากพูดเหมือนกันนะ ก็คือเห็นแฟนบอลเขาถล่มกันแหละแต่ผมไม่ได้แบบอาจจะไปถล่มแฟนบอลด้วยนะไม่ใช่นะก็คือ เห็นในเพจในอะไรต่างๆอ๋อสรุปอาร์เซนอลแพ้แมนยูมันผมไม่อยากให้ไปขิงกันอย่างนั้นนะครับเพราะว่าต้องดูด้วยเหตุด้วยผลถ้าสมมุติว่าในมุมผมเป็นแฟนอาร์เซนอลใช่ไหม ถ้า ไปทำฟาวล์ เอริกเซนลูกนั้นใช่ไหม ก่อนที่มาร์ติเนลลี่จะยิงเข้าไปอ่ะถ้ามาร์ติเนลลี่ยิงเข้าไปนำก่อน 1-0 เนี่ยโมเมนตัมมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกออกมาขอโทษไหมที่ตัดสินผิดนะเห็นไหมออกมาตัดสินว่าลูกที่ไปทำฟาวล์เอริกเซน ออกมาขอโทษมันก็ เอาสกอร์คืนไม่ได้อยู่ดีถูกไหม อันนี้ก็ยกตัวอย่างเฉยๆไม่ได้แบบว่าจะไปทวงว่าเอ้ยไม่ใช่ นู่นนี่นั่นนะไม่ใช่นะ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับข่าวอาร์เซนอลเนาะวันนี้เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงได้ตัวไหนเข้ามาเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าได้ข่าวมาหรือมีข่าวเนี่ยผมจะรีบอัปเดตแบบเป็นดิวเป็นข่าวเลยดีกว่านะครับข่าวนี้มาผมก็จะอัพสัก3นาทีลงดีกว่าสัก2นาที3นาที4นาที5นาทีอย่างเงี้ยก็จะทำลงเลยเนี่ยเพราะว่าถ้าผมมานั่งอัดคลิปอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งว่างนะครับเนี่ยเพิ่งว่าง ว่างจริงๆแล้วก็ได้มานั่งอัดคลิปเลยนะครับ สื่อตุรกีนะครับรายงานโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ถูกเสนอให้กับสโมสร แทรบซอนสปอร์ใช่ไหมขณะที่ เฮดโค้ชของทีมเนี้ยต้องการตัวเอลเนนี่เช่นกันหลังจากทั้งคู่ทำงานด้วยกันที่เบสิกสตัสนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับข่าวอาร์เซนอลเนาะอัปเดตวันนี้นะก็ถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามด้วยตอนนี้ก็ ผู้ติดตามเท่าไหร่เนี่ย873 คนไหม นะก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมอาจจะพูดก็บ่อยหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีข่าวเดี๋ยวอัพให้เลยนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ